เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะคลิปนี้อัปเดตพี่น้องเกษตรกร ที่ประสบเหตุอุทกภัยจากพายุล่าสุดเพจดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้อัปเดต พี่ต่อเร่งช่วยเหลือห่วงใยเกษตรกรผู้ประสบเหตุอุทกภัยจากพายุนะคะดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ มีความห่วงใยพี่น้องเกษตรกรผู้ประสบเหตุอุทกภัยจากเหตุพายุและร่องมรสุมพาดผ่านทางภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากในหลายพื้นที่จึงสั่งการอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรให้เร่งช่วยเหลือ และเตรียมรับมือรองรับเกษตรกรผู้ประสบภัย และก่อนไปรับชมรายละเอียดเช่นเคยนะคะอย่าลืมส่งกำลังใจให้แอดด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะโดยมีพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ 14 จังหวัดนะคะได้แก่กำแพงเพชรเชียงรายเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนแพร่พิษณุโลกเพชรบูรณ์พะเยาน่านสุโขทัย อุตรดิตถ์เลยหนองคายและอุบลราชธานีมีจำนวนเกษตรกรได้รับผลกระทบ 23,182 รายทั้งนี้มีพื้นที่การเกษตรคาดว่าจะเสียหายจำนวน 88,305.25 ไร่ เป็นข้อมูลในวันที่ 17 สิงหาคม 2565 และขณะนี้อยู่ระหว่างเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เข้าไปตรวจและขณะนี้อยู่ในระหว่างเจ้าหน้าที่ในพื้นที่เข้าไปสำรวจความเสียหายจึงได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของกรมส่งเสริมการเกษตรเตรียมการสำรวจและช่วยเหลือเกษตรกรนะคะรองรับภายหลังน้ำลด ทั้งการลงพื้นที่เพื่อสำรวจพื้นที่ความเสียหายการเตรียมผลิตพืชพันธุ์ดีและการเตรียมเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้เพียงพอต่อความต้องการของพี่น้องเกษตรกร การเตรียมผลิตพืชพันธุ์ดีดำเนินการโดยศูนย์ขยายพันธุ์พืชทั้ง 10 ศูนย์และศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรภายใต้โครงการผลิตพืชพันธุ์ดี เพื่อสำรองในกรณีช่วยเหลือฟื้นฟูดูแลเกษตรกรผู้ประสบภัยและใช้ในภารกิจของกรมส่งเสริมการเกษตรซึ่งได้ดำเนินการเพาะพันธุ์เตรียมพร้อมรับมืออยู่เป็นประจำ โดยเฉพาะพืชพันธุ์ที่เกษตรกรนิยมเพาะปลูกและรับประทานเช่นพริก มะเขือเปราะมะเขือเทศมะเขือยาวมะเขือพวงกระเพราแมงลักกระเจี๊ยบเขียวกล้วยน้ำว้ามะละกอทุเรียนกาแฟกระท่อมเป็นต้นนะคะ การสนับสนุนเชื้อราไตรโคเดอร์มานั้นกรมส่งเสริมการเกษตรจะทำการสนับสนุนหัวเชื้อชั้นขยายจำนวน 5,500 ขวดซึ่งเมื่อนำมาขยายเป็นเชื้อราไตรโคเดอร์มาพร้อมใช้ได้เพิ่มถึง 137,500 กิโลกรัมและสนับสนุนเชื้อราไตรโคเดอร์มา มาพร้อมใช้อีกจำนวน 9,600 กิโลกรัม ซึ่งเชื้อราไตรโคเดอร์มาสามารถใช้ในการควบคุมโรคพืชได้หลายชนิดนะคะ ทั้งบริเวณรากลำต้นและใบ เช่นโรครากเน่า โคนเน่า โรคใบติดของทุเรียน โรคเน่าคอดิน โรคกาบใบแห้งของข้าว โรคกาบใบแห้งของข้าว โรคเหี่ยว โรคแอนแทรคโนสของพริกเป็นต้นนะคะ โดยเกษตรกรสามารถขอรับเชื้อราไตรโคเดอร์มาได้ที่สำนักงานเกษตรจังหวัดและศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีการเกษตรด้านอารักขาพืช หรือสทอ.นะคะ สำหรับในเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือยังคงเป็นไปตามระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน พุทธศักราช 2562 หลักเกณฑ์วิธีปฏิบัติปลีกย่อยเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือด้านการเกษตร ผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินพุทธศักราช 2564 ในอัตรานะคะข้าว 1,340 บาทต่อไร่ พืชไร่และพืชผัก 1,980 บาทต่อไร่ ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ 4,048 บาทต่อไร่ ตามพื้นที่เสียหายจริงไม่เกินครัวเรือนละ 30 ไร่ ทั้งนี้นะคะเป็นไปตามที่อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประกาศเขตการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินแล้วนะคะ อัปเดตนะคะ จากเพจดร.เฉลิมชัย ศรีอ่อน พี่เต่าห่วงใยเกษตรกร เร่งดูแลผู้ประสบเหตุอุทกภัยจากพายุนะคะ สั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือเป็นการด่วนนะคะ